ทำไมเราอยากมีลูกอะ
อืม
กลับไปคุยกับสามีอะทำไมเราอยากมีลูก
อืม
ก็ไม่มีไม่
แล้วสามีให้คำตอบไหม
ไม่มีคำตอบ
ก็คือเป็นว่างเปล่าสรุปแล้วก็คุยกับสามีสามีตั้งคำถามมาว่าเออเธอลูกอ่ะจะมาเกิดอ่ะเขาไม่ได้ขอมาเกิดนะแล้วแม่สามีก็พูดคำนี้นะมาม่าเขาเขามาม่าเขาเป็นคนอายุเจ็ดสิบกว่าที่สมัยใหม่มากบอกเธอเธอต้องเลี้ยงลูกให้ดีนะเขาไม่ได้ขอเธอมาเกิดนะเธอทำเขามาเกิดนะเธอต้องรับผิดชอบนะ
เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันคือความรักอะพอรักแล้วอะมันมันจะกตัญญูโดยอัตโนมัตินะรู้สึกว่าอย่างนั้นนะยังไงเขาก็ไม่ลืมเราอะเวลาเขาทำอะไรเขาก็จะคิดถึงเรา
จริง จริง อืม
เขาก็จะดีกับเราการที่เราที่เขาดีกับเรามันก็เหมือนเขากตัญญูเราบ้างเรารู้สึกว่ามันอย่างนั้นอะ
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะทุกค น สวัสดีค่ะพี่บ
สวัสดีค่ะมิเฟิร์น
ี วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันคะ
วันนี้เรามาคุยกันที่ topic ที่ว่าทำไมเราถึงอยากมีลูก
ทำไมอะ
นั่น นั่น
เออตอบยากอะ
นั่น คือเอาจริงตอนแรกคือพออ่าน topic อะ stun ไปเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมเราอยากมีลูกวะ
เออเราก็คิดกลับไปถึงนะวันที่เราจะมีลูกอะทำไมวะ
เราได้คิดไหมก่อนเราได้คิดไหมก่อนว่าเราอยากจะมีลูกหรือเราไม่อยากให้มีลูก
ไม่ไม่หมายถึงว่า moment เนี้ยคิดกลับไปอะเอ้ยทำไมเราอยากมีลูกอะ
อืม
กลับไปคุยกับสามีอะทำไมเราอยากมีลูก
อืม
ก็ไม่มีไม่
แล้วสามีให้คำตอบไหม
ไม่มีคำตอบ
ก็คือเป็นว่างเปล่า
เออใช่ก็เลยเออกลับมาย้อนคิดรู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะที่พอเราแบบแต่งงาน
อ่ะ อืม
มีครอบครัว
อืม
ก็ก็เหมือนเหมือนต้องมีลูกเป็นเหมือนเป็นเป็นธรรมชาติที่เรารู้อยู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็แค่นะ moment นั้นรู้สึกว่าถึงเวลารู้สึกอายุเราก็มากแล้ว
อืม
ถึงเวลาที่จะมีลูก
อืม
แล้วก็มีก็คือเป็นคนเป็นผู้นำ
อ๋อ
นำ
เออว่ามีลูกคนแรกในกลุ่ม
นำมีเฟิร์น ใช่นำมีเฟิร์นบอกว่ามึงอายุเยอะแล้วมึงมึงจะมีลูกแล้วมึงต้องไปหาหมอ
<laughs> อย่าเรียกว่านำเรียกว่าลากไปจริงว่ะใช่ใช่เกือบลืมเลย
ใช่ไปหาหมอให้หมอแบบดูซิว่าแบบว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงต้องกินวิตามินอะไรบำรุงเพราะว่าอายุเยอะแล้วเดี๋ยวลูกแบบมีลูกยากหรือว่ามีลูกแล้วลูกจะแบบไม่ปลอดภัย
ใช่ ต้องไปตรวจต้องไปเช็ค อืม
พอไปเช็คปุ๊บคุณหมอก็บอกว่าเออไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะฝากครรภ์เลยดีกว่า
<laughs> ก็คือก็คือก็คือพอเช็คออก
คือ week แรกไปตรวจเลือดจำได้พอตรวจเลือดเสร็จ week ถัดไปไปตรวจว่าผลเลือดเป็นยังไงอ่ะก็คือ
ฝักท้องแล้ว
มาแล้ว
ท้องแล้วใช่
ใช ตอ่นนั้นน่ะ
เออจำได้จำได้จำได้คือตอนนั้นน่ะบีบีอะท้องได้ประมาณน่าจะประมาณหกเดือน
อืม
แล้วตัวเองท้องก็เป็นเหมือนแบบเฮ้ยมีเลยอายุใกล้ๆกัน
อ่ะแล้วก่อนก่อนท้องอ่ะทำไมถึงอยากมี
ก่อน โอเคอะตอนแรกเลยแรกแรกเลยคือคุยกับสามีแต่แรกแล้วว่าคือจะมีลูกไหมแต่งงานเนี่ยคุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าจะมีลูกไหมสามีบอกว่ามี
อื ม
อยากมีลูกก็ไม่ได้ถามเขานะว่าทำไมคือถามแค่ว่าเออ
เออ เหตุผลไม่มีเนาะ
เออแต่ว่าคุยกันว่าแต่งงานปุ๊บคือเราลองใช้ชีวิตดูก่อนหนึ่งปีแล้วค่อยมีลูกอีกปีถอดไปเพราะเอาจริงกลัวไม่รอด
อันนี้คือวางแผนชัดเจน
<laughs> มองไปชัดเจนกลัวไม่รอดค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าถึงเวลาที่เราคุยกันแล้ว
ใช่ก็คือพอมีคืออยู่กันหนึ่งหนึ่งปีก็คือปรับเนาะเป็นช่วงเวลาที่ปรับ พอปีต่อไปพอวางแผนมีลูกปุ๊บอันนี้ก็คือโชคดีก็คือมีตามธรรมชาติเลย
เออเหมือนกัน
อ่าพอมีปุ๊บก็ จำได้พอตอนหกเดือนก็เลยบอกให้ก็คือ ป้ายยาแหละก็คือแม่ไปตรวจ
มีลูกป้ายยากันด้วย
ไปยาก็คือไปตรวจไปตรวจพอตรวจปุ๊บไปฟังผลก็คือท้องแล้วตอนนั้นท้องอ่อนๆแล้วเนาะ
มาแล้ว ใช
หลาย่วีคแล้วเหมือนกันนะแม่ตอนนั้นอะ ห้าหกวีคนะจำได้
โอ้จำไม่ได้แล้วว่าเออแต่ว่า
เออ น้องแบมน้องแบม
รู้สึกว่าพอมันพอมีแล้วว่าคือรู้สึกว่าเราอยากอยากดูแลเขาอยากทำให้ดีที่สุดอะอยากเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดอะไรแบบเนี้ย
เอางี้ไอตอนที่อยากมีไม่รู้อยากทำไมแต่พอมีแล้วเป็นยังไงเอางี้ดีกว่า
พอมีแล้วอ๋อก็รู้สึก fulfill นะรู้สึกว่า
อืม
มันมันเติมเต็มเราแล้วรู้สึกว่าการทำอะไรเพื่อใครอ่ะ มัน มันไม่เหมือนกับทำเพื่อตัวเองอ่ะ
อืม
เออพอแบบทำอะไรให้ลูกอ่ะรู้สึกแบบ พลังมันมาเยอะกว่าอย่างถ้าใช้ชีวิตแบบไม่มีลูกอ่ะอยู่กันสองคนอ่ะ
อืม
สุดเหวี่ยง
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนเสี่ยงทุกอย่างเหมือนเราเป็นคนทำธุรกิจเนาะ
อืม
ทำธุธุรกิจอยากทำอะไรลองเลยทำแบบ ทู่ซีทำเลยเสี่ยงทุกอย่างแบบถ้าสมมติจะล้มก็ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้รู้สึกว่ามีแค่สองคนอะแล้วเรามีสมองและสองมือทำอะไรก็ได้
อืม อืม อืม
แต่พอมีลูกแล้วอะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เราล้มไม่ได้อะ
อืม
เรายังมีอีกคนนึงที่เราต้องดูแล
คิดมากขึ้นอืม
ถ้า ถ้าแบบกลับไปศูนย์ปุ๊บคือแล้วลูกจะอยู่ยังไง
อืม
มันมัน รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมันทำให้เราใช้ชีวิตระวังมากขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าอย่างตัวคนเดียวเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราคนเดียวพอมีลูกแล้วอะเรารู้สึกว่าเขายังดูแลตัวเองไม่ได้อะยังเด็กอยู่
อืม อืม อืม
เราเป็นอะไรไม่ได้อะแล้วถ้าเราเป็นอะไรไปลูกจะอยู่ไงแต่ถ้าอยู่คนเดียวเป็นอะไรไปก็ก็ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่เป็นไร อ่าอืม
เออมันเป็น feeling ที่ ดีอะที่เป็นความรู้สึกที่ดีรู้สึก
อืม อืม
fulfill แล้วมีบีล่ะ
อืม คือ พอคือไม่ ไม่ได้คิดดีกว่าว่าอยากมีลูกทำไมตั้งแต่แรกแต่ตกลงกันแล้วว่าจะมีพอมีก็คือ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองอะเปลี่ยนไปเลยคือเหมือนไม่ใช่เออธนาลีคนเดิม
เออ
ไม่ใช่บีคนเดิมรู้สึกว่าตัวเองอะเปลี่ยนเวอร์ชั่นไปเลยแบบแล้วก็หลายคนก็ทัก คือตัวแต่ก่อนอะตัวเองเป็นคนที่จะแบบว่าค่อนข้างรักตัวเองอะทำอะไรก็จะทำเพื่อตัวเองอ่ะแต่พอมีลูกปุ๊บอะกลายเป็นว่าเราไม่คิดถึงตัวเองเลยเข้าใจแล้วคำว่าตายแทนได้คืออะไร
อ่า อ่าใช่
เข้าใจแล้วว่าคืออยู่เพื่อลูกคืออะไร คือมันมันเข้าใจเลยว่าเอ้ยเนี่ยคือลูกเราเราแบบต้องรับผิดชอบเขาอะมันเป็นสิ่งที่แบบเราสร้างขึ้นมาแล้วเราต้องรับผิดชอบเขาแบบดีที่สุดด้วยนะ
ใช่
คือไม่ใช่รับผิดชอบไปแบบ ชิลๆไม่ก็คือต้องดีที่สุดด้วยเพราะเป็นคนเหมือนทำอะไรก็อยากทำให้มันดีที่สุด อ่ะทีนี้ก็เลยมันก็เลยเป็นที่มาว่าเออเหมือนมาเหมือนมาเห็นตัวเองอะว่าจากที่ว่าเฮ้ย มันเห็นตัวเองตอนมีลูกด้วยนะว่าตัวเองอะเป็นคนรักตัวเองมากพอมีลูกพอมันรักลูกมันเลยเห็นว่าโอ้แต่ก่อนฉันเป็นคนรักตัวเองมากนี่หว่า
อื
พอมีลูกก็เลยอ๋อเออความรักที่แบบเรามีอะเข้าใจแล้วว่ารักคนอื่นมันเป็นยังไง
ม อืม
รักสามีก็ไม่เหมือนรักลูกนะ
ใช่
มันคนละแบบอะคือรักลูกมันจะ
ใช่
อืมเอางี้
มันมันไม่มีเงื่อนไขอะรักแบบไม่มีเงื่อนไขคือมันมีจริงๆก็คือการรักลูกอะรู้สึกว่าแบบมันรักอะเราคือเขาเกิดเขาอยู่ในท้องเราก็รักเขาแล้วอะแล้วไม่ได้รู้สึก
<coughs> ใช่ แล้ว ใช่ ใช่
คือมันไม่มีเหตุผลอะแล้วมันก็แบบไม่ว่าเขาจะเป็นแบบไหนหรือจะ คือก็รักอะ
ถูก
ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเอ้ยอย่างอย่างสมมติว่าคู่ชีวิตเราเนาะเราเลือกเขามาเพราะว่าเพราะเขาอย่างงู้นอย่างนี้เข้ากับเราได้เราถึงแบบว่าเออเลือกเขาแต่ลูกนี้ไม่ใช่ไม่มี
เออจริง เออ เออ เออ
condition ทางนั้นเออ
ถือว่าถูก แล้วก็พอเหมือนพอเราเหมือนมีเขาอะแล้วเราเลี้ยงเขามาเรื่อยๆอะกลายเป็นว่า มันได้เห็นทั้งตัวเองอะ <laughs> อยู่ในตัวลูกมันกลายเป็นว่าเราอะได้ พัฒนาตัวเองไปด้วยนะ
จริงหลายหลายด้านมากนะ
อะ มากแต่ก่อนนะโอ้โหขอให้บอกมีนะทำงานก็ไม่ทำเที่ยวก็เที่ยวโอ้โหใช้เงินนี่ไม่ต้องพูดถึง account นี่คือแบบ
มันไม่มันไม่มีไม่มีระเบียบแล้วก็ไม่มีแบบแผนเนาะใช้ชีวิตอะ
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
ก็รู้สึกว่าแบบเอออยากทำงานก็ทำไปวันๆทำไปเรื่อยๆให้มันดีที่สุดก็ บ้างานก็บ้าไปอยู่กับงานก็อยู่ไปอยู่แบบ
ใช่ ใช่
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำมันจะแบบ fail ก็ไม่ไปล้มลุกใหม่ได้เนาะแต่พอมีลูกนี้คือไม่ใช่อ่ะมันมี
ไม่เป็นไร ใช่ถูก อืม
อะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้อ่ะ
อืม
แล้วเราก็จะระวังมากขึ้น
อืม คือคิดว่าที่มายืนจุดนี้ได้เนี่ย คิดว่ามาเป็นทุกวันนี้ได้เนี่ย เพราะลูกด้วย
เพราะมีลูก
ใช่เพราะว่าพอมีลูกปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่า เราไม่ได้คิดถึงตัวเราเองละเราคิดถึงลูกละพอเราคิดถึงลูกปุ๊บ เราจะทำอะไรเนี่ยมันต้องอยู่บนพื้นฐานความที่มันแบบ สีเขียว แล้วก็ ต้องมั่นคง
อืม
แล้วไม่ใช่ทำไปแบบเล่นๆละคือทำไปแล้วคือจริงจังละเพราะว่าเราเราทำเพื่อเขาให้เขามีชีวิตอยู่ที่มันที่มันดีในแบบของเรา
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเออมีลูกนี่มันให้อะไรเราหลายอย่างแล้วลูกเนี่ยที่บอกว่าเป็นโซ่ทองเนี่ยจริงแต่ก่อนนะผู้ใหญ่ชอบพูดมีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจมันโซ่ยังไงวะ ไม่เข้าไม่เก็ต
มันคล้องยังไง
มันคล้องไงไม่เก็ตแต่อันเนี้ยเข้าใจนะคือความอดทนมันมาจนแบบแม่ความอดทนมันจะไม่มาได้ยังไงท้องเนี่ยโอ้โหแปดเก้าเดือนอยู่ในเนี้ยแล้วตัวก็สั้นขนาดเนี้ยแล้วท้องก็พุ่งขนาดเนี้ยก็ดิ้นกันอยู่ในเนี้ยแล้วพอผ่าก็คืออันนี้ผ่าคลอดเจ็บแผลแบบ
เออแต่ก็จริง
คือแต่
ทุกสิ่งอันเลี้ยงลูกอีก
โอ้ยเลี้ยงลูกลูกเข้าเต้าเข้าเต้าไม่ได้ก็คือก็
ทำยังไง
ทำยังไงให้ได้ก็คือเอาให้ได้ ก็คือเจ็บก็คือความอดทนมาการพัฒนาตัวเองมา
เผชิญทุกสิ่ง
ไอโซ่ทองนี่คือจริงเพราะว่าสามีเนี่ยคือเอาจริงนะจั่วไพ่มาเนี่ยก่อนแต่งกับหลังแต่งในคนละเรื่องเหมือนกันพอมันกลายเป็นว่าพอหลังแต่งคนละเรื่องปุ๊บอะเฮ้ยเราอดทนได้เพื่อลูกเนี่ย เราทำละแล้วเราก็เปลี่ยนตัวเองได้เพื่อลูกเนี่ยเราทำเหมือนกันเพราะเราอยากให้เขาว่าครบ แต่ว่า no offense นะคือเข้าใจคนที่เหมือนแบบไม่ไหวจริงๆแต่อันนั้นน่ะ เชื่อเลยว่าเขามาถึงจุดที่แบบอดทนมากๆแล้วอะ
มันไม่มันไม่ไปต่อไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็น solution ใช่ใช่แล้วมันเป็นมันเป็นทางที่มันดีสำหรับเขา
อืม
แต่พูดถึงแก่นของความอดทนอะมีทุกคนแน่นอน
ถ้ามีลูกเนาะมันจะแบบว่าพีคไปอีกจุดหนึ่ง
ปั๊มนมก่อน โอ้โหแม่ ปั๊มนมตีสามเนาะดูซีรีส์ไปด้วยปั๊มไปด้วยจำได้เลยคือแบบไม่ได้นอน ก็เลยเออคือมีพอคิดว่าเอออยากมีลูกทำไมเนี่ยไม่ได้คิดแต่พอมีแล้วมันได้อะไรหลายอย่างโดยที่แบบไม่คาดถึงไม่คิดคิดไม่ถึงอ่ะ
อืม อย่างมิบีเคยคิดไหมว่าพอมีลูกแล้วอะเรา มีความคาดหวังอะไรในตัวลูกไหม
จริงๆแล้วเนี่ย มันปกตินะ แล้วก็ คือเคยอ่านหนังสือเป็นคนที่มีความคาดหวังสูงทั้งตัวเองและคนอื่น
อืม
ทีเนี้ยพอเหมือนมีลูกปุ๊บเนี่ยจากที่ไม่เคยอ่านหนังสือนี่ดิฉันอ่านดักเลยค่ะเพราะดิฉันเลี้ยงลูกไม่เป็น
ไม่เคยมีอ่ะคนแรก
เออเคยเลี้ยงแต่หมา แล้วเลี้ยงหมาก็คือแบบไม่ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ เออกลายเป็นว่าพอไปอ่านปุ๊บว่าหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะคือพูดไว้จำชื่อหนังสือไม่ได้แต่เขาพูดไว้ว่าคนส่วนมากตาม automatic แล้วเนี่ยจะคาดหวังลูกเนี่ยในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้อย่างเช่นอย่างเช่นมีอยากเป็นนางแบบ อย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือตัวเองไม่ได้ก็จะไป push อยู่ที่ลูกเป็น auto นะเป็นเหมือนแบบไม่ทันระวังอะไม่ทันคิดแต่จริงๆมันเป็นเรื่องปกติมากมันจะไป
อืม
push ให้ลูกมันจะไปผลักดันให้ลูกมันจะอยากให้ลูกเรียนเก่งนู่นนี่นั่นแต่พออ่านหนังสือเล่มนี้ปุ๊บอะเราก็ฟังหมอประเสริฐ
อ่า
ผลิตผล ขอ mention นิดนึงเป็นไรปะเนี่ย <laughs> ก็คือ มันกลายเป็นว่าความคาดหวังเราอะ drop ไปที่ศูนย์เลยก็คือไม่คาดเลย
อืม
คือแค่เลี้ยงเพื่อที่จะให้เขาอะ เป็นคนพื้นฐานที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่ไม่เป็นภาระใครไม่เดือดร้อนใคร
เออเหมือนกันค่ะ
อะ แล้วก็เขาอยากทำอะไรเขาอยากจะมีอาชีพอะไรประกอบอะไรอ่ะก็คือส่งเสริมเพราะปัจจุบันเนี้ยพูดตรงๆนะอาชีพอะไรนะก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมี
เลี้ยงดูตัวเองได้อะ
ใช่มีโหมดของการ
เนาะ
survive ได้แล้วทุกอย่างมันอยู่ที่การพอเพียงของเรา
ใช
แม่นึกอ่อกไหมว่าเอ้ยถ้าเราได้เท่านี้แล้วเราพอใจในสิ่งที่เรามีความสุขเท่าเนี้ย มันก็คือ balance ไง ได้เงินเดือนหนึ่งหมื่นความสุขหนึ่งหมื่นเพียงพอก็คือเพียงพอพอเพียงไง
ก็คือแบบพอ
มันไม่จำเป็นต้องใช่มันไม่จำเป็นต้องไปดูคนอื่นอันนี้จะเป็นสอนลูกมากกว่าว่าเห็นคนอื่นอะ
คือสำ
มันมีความสุขจริงๆหรือเปล่าที่เราอยากได้ของเขาบางทีเด็กอะมันเป็นนะแม่ก็จะสอนอะไรเรื่องพวกนี้เป็นพื้นฐานการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม อืมใช
อืม่ แล้วแม่ล่ะเคยคาดหวังอะไรในตัวลูกไหม
ก็คาดหวัง คือเหมือนจริงๆความคาดหวังมันมันอย่างที่มีบีบอกอ่ะมันมันมาอยู่แหละแต่ว่าสิ่งที่แบบเราคาดหวังอ่ะรู้สึกว่าคือเหมือนเหมือนเหมือน
อืม
เหมือนเราเราเราดูตัวเองเป็นเป็นแบบ ว่าอย่างอย่างคุณแม่อะก็คือไม่เคยแบบ ไม่เคยบังคับดีกว่าว่าต้องเป็นอะไรยังไงคือรู้สึกว่าชีวิตเราอะ happy
อืม
รู้สึกว่าเราสามารถ balance ชีวิตเราได้มีความสุขกับชีวิตเราได้ก็เลยอยากให้ให้ลูก
อืม อืม
เป็นเหมือนเราเป็นเป็นหมายถึงว่าสามารถ
อืม
เอ่อใช้ชีวิตเขาได้อย่างมีความสุขดีกว่า
ชีวิต อืม
แล้วก็อยู่ในสังคมได้อะแต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้เขาอะแล้วก็คาดหวังว่าพอเราให้ไปแล้วอะ
อืม
แล้วเขาสามารถแบบเป็นคนที่มีคุณภาพ
อืม
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่แบบถามว่าคาดหวังไหมจริงๆคาดหวังคาดหวังให้ลูกเราอะแบบ
อืม
เป็นคนที่มีคุณภาพซึ่ง
อืม
ความคาดหวังมันก็มากับวิธีการที่เราจะสอนเขาว่าเราจะสอนยังไงเพื่อที่จุดมุ่งหมายของเราเนี่ยให้เขาโตมาเป็นคนที่มีคุณภาพ
อืม อืม
เป็นคนดีของสังคมก็คือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะ
อืม
ดูแลตัวเองได้
อืม
คือดูแลตัวเองได้เนี่ยคือสำคัญเพราะว่า ถ้าเกิดว่าตัวเขาเองดูแลเขาไม่ได้วันหนึ่งเราไม่อยู่อ่ะเขาจะอยู่ยังไงอันนี้คือเราคิดตลอดเวลา
อืม มันคือความเป็นห่วงเนาะ
ใช่
อืม
ก็อย่างที่เคยเล่าไปใน อี พี ก่อนเนอะว่าแบบอย่าง ว่ายน้ำอ่ะก็คือจะสอนให้เขาลงน้ำแต่เด็กเราไม่กลัวว่าเขาจะเพราะเราอยู่ข้างใกล้ๆใกล้ๆเขาแต่เรากลัวว่าถ้าเราไม่อยู่แล้วอยู่ดีๆเขาตกน้ำขึ้นมาจะทำยังไง
อืม อืม อืม
เราก็เลยแบบโอเคนะ moment ที่เราจะอยู่กับเขาได้อะ เราสอนให้เขา survive ในน้ำได้
อืม
ในชีวิตก็คือเราก็จะสอนให้เขาแบบเออเจอคนแบบนี้เขาต้องทำยังไงเจอคนแบบนี้คือให้เขาอยู่ได้อะ
อืม
ให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ดูแลตัวเองได้รู้ว่าอะไรดีรู้ว่าอะไรไม่ดี
อืม
รู้ว่าอะไรควรทำรู้ว่าอะไรไม่ควรทำ
อืม
แล้วก็ เหมือนจริงๆอยากให้เขาเป็นคนที่มีแต่คนรักแต่ว่ามันก็คงยากเนาะมันก็ต้องมีทั้งรักและไม่ชอบทั้งชอบและไม่ชอบแต่ว่าเขาจะจัดการกับตัวเขายังไงจัดการกับอารมณ์เขายังไงแล้วก็
อืม อ่ะ อันนั้นสำคัญ
สุดท้ายแล้วอยากให้เขาอยู่แล้วใช้ชีวิตแบบอย่างมีความสุขอะ
เนาะ
เออความสุขก็มากับ อะไรที่มันเรียบง่ายแล้วก็แบบคือเหมือนถ้าสมมติว่าอย่างความเพียงพอก็คือความสุขนะถ้าเกิดว่ามันไม่พออ่ะมันก็คือไม่ happy แล้วว่าเออก็ต้องสอนให้เขาแบบเออ happy กับสิ่งที่เขาเป็นที่เขามีอยู่อะไรแบบเนี้ย
อืม
ถามว่า ความคาดหวังพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ได้ไม่ได้สมหวังหมด
อืม อืม
แต่ว่าเราก็พยายามเหมือนสอนแล้วก็ groom เขาให้มันเป็นใน way นั้นให้ได้มากที่สุดเท่าเท่าที่เราจะทำได้เนาะ
อืม อืม
แต่สุดท้ายแล้วอะก็คือไม่ force หมายถึงว่าไม่ได้แบบอยากให้เขาเป็นอะไรที่
ไม่ได้แบบว่าเอออยากจะให้เป็นหมออะเป็นนักแสดงอะเป็นอะไรเงี้ยไม่ได้อย่างนั้นเออถูก
ใช่ใช่ที่เขาไม่ได้อยากเป็นเขาสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เขาอยากเป็นแต่สิ่งสำคัญก็คือเขาต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็ดูแลตัวเองได้อ่ะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่แบบเรารู้สึกเนาะ
อืม อืม อืมอืม
อืม
คิดยังไงกับที่คำพูดว่าเนี่ยมีลูกอ่ะลูกเนี่ยต้องแบบกตัญญูกลับมาดูแลพ่อแม่ต้องรับช่วงต่อธุรกิจเนี่ยแม่คิดกับคำพูดอย่างเงี้ยยังไง
โอ้ยอันนี้คุยแต่แรกเลยว่าถ้าลูกไม่ชอบแบบธุรกิจที่เราทำอ่ะไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยเราก็พยายามสร้างธุรกิจให้เป็นแบบให้มันอยู่ได้ด้วยตัวเองที่แบบไม่ต้องมีลูกมาสืบทอด
ก็สืบสืบเนื่องจากว่าเราไม่ได้คาดหวังกับลูกแหละว่าลูกจะมารับหรือเปล่า
ใช่ ใช่แต่ว่า
อืม
เขาเห็นเราเนี่ยแหละว่าเราทำอะไรบ้างเรามีหน้าที่แค่เหมือน provide information ให้ข้อมูลเขาว่าพ่อแม่ทำอะไรแล้วเขาแล้วแล้วพ่อแม่ต้องใช้ชีวิตแบบไหนเขา happy ไหมเขาชอบแบบไหน way ที่เราทำแบบนี้ไหมถ้าเขาชอบเขาสามารถเดินตามแต่ถ้าเขาไม่ชอบเขามี way ของเขาเองเราก็ผลักดันเขาได้ในในวันที่เรายังอยู่แล้วเราสามารถให้เขาได้เนาะ
อืม อืม
ไม่ได้คาดหวังว่าเขาต้องกลับมาดูแลเราเพราะว่าทุกวันเนี้ยที่เราทำอ่ะเราทำเพื่อให้เราดูเหมือนตัวเราเองนะในฐานะที่เป็นพ่อแม่เราสร้างทุกวันเนี้ยเพื่อเราดูแลเขาให้ถึงจุด
อืม
จุดหมายที่เขาให้ถึงจุดที่เขาดูแลตัวเองได้
อืม
แล้วเราก็ทำให้เราสามารถดูแลตัวเองได้จนแบบแก่เฒ่าแปลว่าลูกไม่ต้องมาดูแลเรา
อืม อืม
ไม่อยากให้เป็นภาระลูกเพราะว่าแค่ให้เขาดูแลตัวเองได้เราก็ใช้ชีวิตโดยที่แบบไม่เดือดร้อนใครอ่ะ
อืม อืม
สำหรับเขาเรารู้สึกว่ามันก็ยากแล้วอะแต่ถ้าต้องมา
อืม
มากลับมาดูแลเราอีกอะคือเราก็ไม่อยากให้เขาลำบากอะไรขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
เออไม่ไม่เคยคิดว่าลูกลูกต้องแบบมาดูแลเราขนาดนั้นแต่คำว่ากตัญญูอะอยากให้เขามีอยู่แหละเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราเชื่อในความกตัญญูเนาะเรารู้สึกว่าความกตัญญูจะทำให้เขาอะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยความกตัญญูมันจะไม่ได้มาในรูปแบบแบบ
อืม อืม อ่ะฮะ ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างเดียว
เออต้องเลี้ยงใช่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ใช่เราเลี้ยงดูพ่อแม่เอาจริงๆความหมายมันกว้างเนาะ
มันมีหลายอย่าง อ่ะ
แค่เขาแบบกลับมาแบบหาเรากินข้าวอยู่ด้วยกัน
เออหรือชวนแม่ไปกินข้าวเออ
ใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบไม่ได้ทิ้งไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็ก็คือโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม แต่มีว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเราด้วยนะ
ใช่
คือถ้าเราเลี้ยงลูกมาเป็นแบบเราให้เราให้ความสำคัญกับเขาหรือว่าเราเรียกว่าเออเรียกว่าอะไรให้ความสนใจเลี้ยงลูกแบบใกล้ชิดอะลูกเขาก็จะเคยชินกับเราแบบนั้นอยู่แล้วอะ
เขาก็จะ
ใช่ใช่
ติดกับเราจนโตเนอะค่ะก็คิดว่าคงอย่างนั้นแต่เราก็ไม่รู้ไงนะเขาจะไปยังไงเนอะ
ถือว่าถูก เออ เออเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องความกตัญญูเนี่ยเป็นเรื่องเอาจริงเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับที่บ้านบีบ้านบีเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันเนี่ยคืออยู่กับอากงอาม่าด้วยซึ่งอาม่ากับอากงเนี่ยจะ crazy about ความกตัญญูมากต้องเลี้ยงดูฉันต้องสืบต่อธุรกิจ
อ่า
ต้องพาฉันไปหาหมอบลาบลาบลาก็คือ crazy เรื่องนี้มากเพราะ เพราะอากงอาม่าก็คือพ่อแม่ของบีของเมียนะ เขาก็มีความเชื่อแหละว่าถ้ากตัญญูก็คือจะรุ่งเรืองจะเจริญก้าวหน้าก็คือคนจีน
อ่า อ่า จริงๆเราก็เชื่อนะ
เราก็เชื่อแต่ทีนี้
แต่เววิธีการไม่เหมือนนะ
นาง ใช่เขาก็คือเอามาครอบเราพอมาครอบเราเรารู้สึกว่าเราอึดอัดมากในสมัยที่เรายังเด็กว่าแบบตอนนี้หาเงินแม่ก็แบบทำไมต้องเลี้ยงดูด้วยวะ ทำไมต้องเราเราต้องเลี้ยงขนาดไหนวะคือพ่อแม่ก็หาเงินได้เยอะแล้วกูจะไหวปะเนี่ยตัวเองยังเอาไม่รอดเลยก็จะมีแบบคำถามเยอะแยะมากแต่ไม่ได้เถียงนะ จนเนี่ยพอมาเป็น generation เราที่เรามีลูก กลายเป็นว่าอ๋อโอเค เราก็มานั่งเคลียร์ใจของเราอะเรื่องนี้ว่าเราอยากจะให้ลูกเรากตัญญูหรือต้องเลี้ยงดูเราหรือเปล่า
อืม
สรุปเราก็คุยกับสามีสามีตั้งคำถามมาว่าเออเธอลูกอะจะมาเกิดอะเขาไม่ได้ขอมาเกิดนะแล้วแม่สามีก็พูดคำนี้นะมาม่าเขาเขามาม่าเขาเป็นคนอายุเจ็ดสิบกว่าที่สมัยใหม่มากบอกเธอเธอต้องเลี้ยงลูกให้ดีนะเขาไม่ได้ขอเธอมาเกิดนะเธอทำเขามาเกิดนะเธอต้องรับผิดชอบนะม่าพูดคำนี้เลยนะแม่ของสามีนะก็เลยแบบเอ้ยรู้สึกเหมือนตื่นอะว่าเออว่ะเขาไม่ได้ขอเรามาเกิด แล้วเราก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกดีเวลาที่เออคนคนรุ่นเก่าๆมาบอกว่าฉันน่ะ เหมือนคลอดเธอมาเธอเป็นลูกฉันฉันเลี้ยงดูเธอมาเธอก็ต้องเลี้ยงดูฉันกลับสิมันเหมือนเหมือนเหมือนบุญคุณอะ
เออ
รู้สึกว่าแล้วเอาให้กูเกิดทำไมวะเนี่ยนึกออกไหมจริงๆคือยิ่งเวลาตอนที่ตัวเองดื้อๆนะ เธอนี่ฉันน่ะเลี้ยงมาเสียข้าวสุกเอาหอยรอดอะไรวะคือ เออก็ไม่มันมันหมื่นล้านคำก็เลยต้องมานั่งเคลียร์ใจกับสามีก็คือบ้านสามีก็คือมาม่าเนี่ยทางแม่สามีเขาก็จะสอนว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ขอเรามาเกิด
ไม่ ไม่เข้า
เอาเขามาเกิดแล้วว่าเลี้ยงดูเขาให้ดีด้วยมันคือความรับผิดชอบของการที่เป็นพ่อแม่
อืม
ความเมตตาต้องมี
อืม
เมตตาลูกลูกอ่ะจะกรี๊ดจะหวีดจะร้องอ่ะเขาไม่รู้เขาเป็นเด็กเมตตาเขา ความกรุณาต้องมา จริงเขาสอนเลยบ้านนั้นนะกรุณาคือกรุณาเขาคือสอนเขาสั่งสอนเขาเขาอารมณ์เสียสอนเขาว่านี่คืออารมณ์เขานะกรุณาเขาให้เวลากับเขาอบรมบ่มสอนเขา แล้วแบบ infinity นะคะ มีมุทิตามาหลักหลักธรรมมามามุทิตามามุทิตาคืออะไรนะขอไป search ก่อนแป๊บนึงคือเหมือนจำไม่ได้ <laughs> คือมุทิตาคือประมาณว่าสงสารอะเออสงสารเขาเหมือนว่ามีความแบบคิดว่าเออ เขาไม่รู้นะแล้วเราก็คือจะให้แบบข้อมูลเขาอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีอันนึงคืออุเบกขาอันนี้คือมีขอไปทำการบ้านเพิ่มเดี๋ยวจะขึ้นไว้ขึ้นไว้ขึ้นไว้เลยว่ามันคืออะไรกลัวให้ข้อมูลผิดแต่อันนี้ดูดิขนาดสอนแล้วยังไม่จำเลยแต่คือเหมือนรวมๆแล้วก็คือมันควรจะต้องอันนี้คือเหมือนเป็นหน้าที่ของของ
วางเฉย
ของพ่อแม่นะที่ต้องมีกับลูกส่วนแล้วเขาก็พูดว่าเออส่วนลูกเนี่ย ลูกเนี่ยหน้าที่ที่มีกระทำต่อพ่อแม่ก็คือ อย่างเงี้ยถ้าเรา ถ้าเราเลี้ยงเขาแบบเนี้ยเราจะเขาจะมีความกตัญญูโดย automatic เพราะเขาจะเห็นในสิ่งที่เราทำแต่ถ้าเขาไม่มีนะก็ว่าเขาไม่ได้นะแล้วแต่ใครแต่มันนะคือเราจะไปคาดหวังว่าเธอต้องมีความกตัญญูกับฉันไม่ใช่มันคือแยกกัน
แต่เนี้ยกลับมาย้อนคิดนะจริงๆว่า คือคำว่ากตัญญูอะไม่เคยแบบคุยกับลูกเลยนะรู้สึกว่าเขายังไม่เข้าใจหรอกว่าคำว่าถ้าสมมติเราพูดว่ากตัญญูเขาอาจจะถามว่าอะไรเหรอมามา
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยที่รู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาย้อนคิดแล้วมันคือจริงอะแล้วมันจะกตัญญูจะมาเองอะคือเหมือนเวลาเราเลี้ยงลูกเรารู้สึกว่าเรารักเขามากๆเราให้ความรักกับเขา รักเนี่ยที่เนี้ยคือมันจะมาในทุกแบบอะหมายถึงเวลาเลี้ยงเขาเวลาป้อนข้าวเวลาเล่นกับเล่นเล่นของเล่นกับเขาอะ
อืม
แล้วหรือเราพาเขานอนพาเขาอาบน้ำอะ เราเราให้ความรักเขาอะแล้วเขารับรู้ได้ว่าเรารักเขา
อืม
เขาแสดงความรักกับเราเป็น
อืม
มากอดมาจุ๊บมาหอมสอนให้เขาแบบขอโทษเป็นเวลาทำผิดขอบคุณเป็นเวลาแบบ
อืม สำคัญมาก
มีใครให้ของแล้วเขาแบบขอบคุณหม่าม้าเป็นขอโทษหม่าม้าได้
อืม อืม
แล้วในวันที่เขาไม่ที่เราไม่อยู่อ่ะเขาคิดถึงเราเขาอยากให้เราอยู่ตรงนั้น เราคุยกับเขาแบบ ด้วยวิธีการที่อ่ะอย่างมีบอกสี่ข้อนั้นอ่ะมันมันมันรวมอยู่ในนั้นด้วยกันอ่ะ
อืมอืม
ลูกเขาจะรักเราจริงๆแล้วถ้าเราสามารถ
อืม
keep relationship แบบนี้ได้แม้เขาจะโตไปเวอร์แบบ เราลูกเราอ่ะเขาพัฒนาการตั้งแต่เด็กจนโตเนาะ เขาเขาจะมีความน่ารักของเขาตอนเด็กๆแล้วเขาก็จะโตขึ้นเขาจะรู้เริ่มเริ่มรู้เยอะมีความแก่นมีเอาอะไรจากข้างนอกมาที่บ้านบ้างถ้าเราอ่ะ สามารถดึงเขากลับมาสอนเขาให้เขาอยู่ตรงเนี้ย อะไรที่เขาเอามาไม่ดีเอาไม่ดีเอามาเราสอนเขาค่อยๆสอนสอนกรองเขาโดยที่ไม่ทิ้งเขาเลยนะไม่ปล่อยให้เขาแบบ
อืม
หลุดไปกับอะไรไม่ดีอ่ะคือเขาอาจจะเอากลับมาบ้านบ้างเราสอนเขาอธิบายเขาแต่ว่าครั้งเดียวมันอาจจะไม่รู้คือเขาอาจจะไม่ไม่เข้าใจอาจจะแบบ
อืม
bias หรือว่าแบบเอ้ยเขาฟังข้างนอกนะเขาไม่ไม่ฟังมามานะแต่เราต้องค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆอ่ะ
อืม อืม
ตลอดไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันคือความรักอะพอรักแล้วว่ามันมันจะกตัญญูโดยอัตโนมัตินะรู้สึกว่าอย่างนั้นนะยังไงเขาก็ไม่ลืมเราอะเวลาเขาทำอะไรเขาก็จะคิดถึงเรา
จริง จริง อืม
เขาก็จะดีกับเราการที่เราที่เขาดีกับเรามันก็เหมือนเขากตัญญูเราบ้างเรารู้สึกว่ามันอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม
เออเหมือนเรารักเขาเขารักเราอะ
เออคำว่ากตัญญูมันอาจจะรวมๆแต่จริงๆแล้วก็คือเนี่ยแหละก็คืออยู่อยู่แบบไม่ทิ้งกันไปไหนอ่ะเออ
เออมันอาจจะเป็น ใช่ใช่มันมันเออรู้สึกว่าเอ้ยกตัญญูมันอาจจะยากไปสำหรับเขาที่จะสอนเขานะ moment นี้แต่การที่เราให้ความรักเขาแล้วเราแล้วเขาสามารถเอาความรักที่เราให้อะส่งต่อกลับมาหาเราได้หรือให้คนอื่นได้อะคือมันมันก็โอเคแล้วว่าเขา
เออ เราเราเรื่องความกตัญญูมันไม่ใช่มีแค่พ่อแม่นะมันคือคนที่เหมือนให้เราอ่ะ
ดีกับเราเราก็ดีกับเขาแค่นั้น่เองเนาะมัน
ดีกับเรา ใช คุณครูหรือใครที่แบบ
ใช่
เอา อย่างเราโตมาเราก็ต้องมีคล้ายๆแบบ อากุนซือหรือโค้ชหรืออะไรที่เป็นแบบสอนเรื่องธุรกิจหรือ่
ใช
ลูกค้าเราก็แล้วแต่ที่แบบเฮ้ย พูดถึงอะเราก็ใช้คำนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเราก็ give product ที่มันดีให้กับลูกค้ามันก็ถือว่าเราเราให้ความกตัญญูกับเขาที่ว่าเฮ้ยเราให้แต่สิ่งดีๆสำหรับเขาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วจริงๆอ่ะการที่เราให้คืนหรือจะเรียกว่ากตัญญูเนาะมันไม่ได้มาในรูปแบบสิ่งของอย่างเดียวหรือการให้ของอย่างเดียวแต่การที่เรามีความรู้สึก
อืม
thankful อ่ะ
อืม
ความรู้สึกว่าขอบคุณอ่ะ
appreciate
appreciate ในสิ่งที่คุณทำให้อ่ะ
สำคัญ อืม
มันก็แบบมันก็เพียงพอแล้วนะจริงๆแล้วมันมันก็จะมากับอะไรที่ถ้าเขาเดือดร้อนหรือเขาพร้อมที่จะให้เราช่วยเราก็จะพร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยมันจะเป็นแบบอย่างนั้นเนาะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็สรุปวันนี้เนาะที่เรามาคุยกันว่า <laughs> เราอยากมีลูกทำไมก็สรุปว่าเราตอบไม่ได้ว่าอยากมีทำไม
จริง
ทำไมถึงอยากมีแต่ว่าที่เราตอบได้ก็คือเออ
จริง มีลูกแล้วเป็นยังไง
มีลูกแล้วว่าเรา happy มีความสุข
เออ
แล้วก็สิ่งที่เราอ่ะคาดหวังกับเขาก็คืออยากให้เขาเป็นคนดี เลี้ยงดูตัวเองได้ดูแลตัวเองได้แล้วก็ถามว่าเขาต้องกลับมาดูแลเราไหมเราก็บอกว่าไม่ไม่ได้อยากได้ในรูปแบบที่จะต้องมา
อืม อืม ไม่จำเป็นนะ
เอาเงินมาให
เป็นเงินมาให้
หรือ้ว่าแบบส่งเสียส่งเราต่อทุกเดือนตอนที่เราอายุเยอะแล้วก็คือรู้สึกว่าเราอ่ะก็มีวางแผนชีวิตตัวเองเหมือนกันให้เราสามารถดูแลตัวเองได้จนโต
อืม อืม
แล้วก็แค่อยาก
จนโตว่ะจนแก <laughs> จนโต
จนจนแก่แล้วกันไม่อยากแก่อ่ะ
ว่ะ เออ
แต่ก็คือแค่อยากให้แบบ เขากลับมาหาเราอยู่กับเราแบบเป็น family อย่างเงี้ยแหละเพราะว่า
ก็คือนึกถึงเราบ้าง
ใช่แต่ว่า
ถ้าเวลาเขาไปมีครอบครัวแล้ว
ใช่แต่ว่าการที่เราอย่างเรามีครอบครัวแล้วเรามีตายายอยู่กับเขาอะ
ดีนะ
มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าวันหนึ่งที่เขาอยู่ step นั้นเราก็จะเป็นตายายให้เขาอะเนอะเราก็จะไปแบบเป็น
จริง จริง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 
family big family ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริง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 อืม อืมส่วนเรื่องความกตัญญูหรือว่าหน้าที่ของพ่อแม่อะ คือส่วนตัวเห็นว่ามันแยกกัน
อ่า
เราก็ไม่ได้แบบ คาดหวังให้เขาต้องมากตัญญูนู่นนี่อะไรเงี้ยเป็นกิจจะอะไรแต่ว่าสิ่งที่เราบ่มเพาะหรือเราสอนเขาได้เนี่ยมันก็จะเป็น คล้ายๆ character หรือคุณภาพของเขาที่เขามีแล้วเขาไปอยู่ข้างนอกไปอยู่กับสังคมอ่ะเขาจะกลายเป็นคนที่เฮ้ยมันอยู่กับสังคมคนอื่นได้
ใช่ใช่ ใช่แล้วเราแบบให้ความรักเขาเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อดีกว่าว่าเขาก็จะให้เขาก็จะรักเราแล้วก็จะนึกถึงเราตลอดเวลาเขาต้องการ
อืม
ต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยหรือเขาต้องการอะไรที่แบบ
อืม ค่ะ
สมมุติว่าเขาเจอปัญหาในชีวิตแล้วรู้เขาไม่มีที่ไปอ่ะอยากให้เขารู้เขาหาเรา
แน่นอน แน่นอน แน่นอนใช่
เออ เราเราอยู่ตรงเนี้ยให้เขา
ใช่
นะ
เนอะก็เป็นเป็นสิ่งที่แม่ให้กับลูกได้
ใช่
เนอะ
นะคะก็คือเผื่อเพื่อนๆลองไปทำคือถามตัวเองดูว่าเราอยากมีลูกทำไม
เอออาจจะอาจจะ
เออถามเล่นๆคอมเมนต์มาได้ว่าแบบเออ
เออคอมเมนต์มาได้นะ <laughs> เมามอยกันได้
แต่ละคนอยากมีเพราะอะไรแล้วก็สำหรับคนที่ไม่อยากมีลูกอาจจะแบบว่าแชร์ก็ได้นะว่า
เออ
ทำไมถึงไม่อยากมีลูกเพราะอะไร
อืม
เฟิร์นมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักเขาบอกเขาไม่อยากมีลูกเพราะว่า
อืม
เขายังไม่ยังเขาเขารู้สึกว่าเขาเห็นแก่ตัวเกินไปที่จะมีลูกแล้วไม่สามารถเลี้ยงเขาอย่างดีได้อะ
เป็นคำตอบที่จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองที่สุดชอบมากคำตอบแบบนี้
ใช่
มันจะทำให้ชีวิตมีความสุขมาก
ใช่แล้วก็เราไม่ไม่ไม่สร้างภาระให้กับสังคมดีกว่าถ้าเรามีลูกแล้วเราไม่สามารถเลี้ยงเขาให้ดีได้แล้ว
ดีมาก
เด็กถ้าโตมาไม่ได้แบบมีคุณภาพอะสุดท้ายแล้วอะเราเราก็ไม่มีความสุขอะเออบางทีมันก็อาจจะเป็นอะไรที่กลับมาทำร้ายเราตอนหลัง
จริง จริง
แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีแล้วไม่มีความสุขก็คือไม่มีดีกว่า
ถูกใช่
เนาะอยู่กันสองคนก็ happy อ่ะมันก็แล้วแต่
ถูกมันก็มีเวที่ไปเนาะ
ว่าแต่ละคนคิดยังไงแต่ละคนแบบรู้สึกยังไงนะ
ใช่ อืม
แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากมาแชร์ไอเดียหรือว่าอยากถามว่าแบบเลี้ยงลูกแบบไหนยังไงมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับแม่กับลูกอยากคุยกับเราก็
หรืออยากคุยกับเรา รู้เรื่องหลักคำสอนตามศาสนาที่เมื่อกี้มี <laughs> ก็คือมั่วไปนิดนึง <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ขออภัย แต่คืออยากแชร์เพราะรู้สึกว่ามันดีเออ
มันดีอะไรที่ดีก็อยากแบบ
ก็คอมเมนต์มาบอกมีได้
แชร์คอมเมนต์ได้หรือว่า
นะคะสอนมี
ใช่หรือว่าใครมีไอเดียอยากแบบให้เรามาเอาหัวข้ออะไรมาพูดกัน
อ่า
ในรายการก็แชร์กันมาได้นะคะ
นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ